นะคะ อีกหนึ่งความหวังของพวกเราค่ะคุณผู้ชมตื่นกันหรือยังคะเช้าๆแบบนี้พาไปดูวินาทีข่าวดีค่ะ มีแม่คนหนึ่งท้องแก่กำลังจะพาไปคลอดที่โรงพยาบาลจู่ๆอั้นไม่ไหวคลอดกันบนรถเลยค่ะ
ขนาดอีโบนั้นมันก็ยังเกือบบ่ทัน
เฮ้ยมึงนำคำมึงอันนั้นเด้อ
ตัวนี้บ่ทันนี่ดีตัวนี้วันนี้อุ้ยเอาถ้าเราแบตสองตา
เอออย่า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 
ถือจะเจอ
ส่องไว้ก่อน
บ่มันสองตามันเลย
อืมอืมอืม
โอ้ยดูสิคะเป็นหนูน้อยทารกเพศหญิง แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกนะคะ นี่คือแคปกระบะหลังรถค่ะ ซึ่งเป็นสาวท้องแก่คนหนึ่ง ชื่อคุณมัลลิกาเบง จุดนี้อยู่บนถนนทางเข้า บ้านโคกก่องตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรี เป็นช่วงที่ญาติๆเขาพาคุณมัลลิกากำลังจะไปโรงพยาบาลพอดีค่ะ แต่เผอิญกลางทางปวดท้องคลอดอย่างมากเลย ตอนนั้นปวดหนักเลยก็เลยต้องจอดรถค่ะทำคลอดกันกลางทางเลยนะคะ ถึงแม้ว่าใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วก็ตามอีกนิดเดียว พอคลอดแล้วก็ยกหูโทรศัพท์โทรตามกู้ภัย แล้วก็เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลแล้วก็ชาวบ้านมาช่วยกันนะคะ และชาวบ้านแถวนั้นโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ พอจอดริมทาง แถวนั้นมีคนจับกบจับเขียดอยู่ ก็เลยช่วยโบกรถกันทางเอาไว้ให้นะคะ หนูน้อยผู้หญิงคนนี้แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ เมื่อสักครู่นี้ท้ายคลิปได้ยินเสียงใช่ไหมคะไหนเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งอะไรรู้ไหมคะเบิ่งทะเบียนรถค่ะขอเบิ่งแน่เบิ่งแน่
อืม ครับ โอ้ เออ
ชัดบอ
ชัดอยู่
อันนี้ค่ะที่สุรินทร์นะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนี้คุณผู้ชมอยู่ที่สุรินทร์